กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ กับเด่นบนล่างรัฐบาลไทย แอดก็ได้ทยอยลงไปแน่แล้วเนาะค่ะทยอยลงไปผู้ใดมักสูตรใดก็ตามเบิ่งสูตรนั่นล่ะค่ะพี่น้อง สูตรใดมันเดินเฮาก็ไปต่อสูตรใดมันหลุดเกาออกเนาะค่ะ เอาเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะบิดประสันพี่น้องว่าเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ้งสูตรแรกกันก่อนเนาะค่ะ สูตรแรกนี่จะเป็นเด่นบนล่างตัวเดียวรัฐบาลไทย เดินมาจากงวดเดียวเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8แอดเห็นมา8งวดหลุดไป1งวดเลขเด่นตัวเดียว แอดก็ว่ามันพ่อตามอยู่เด้พี่น้องเนาะค่ะเอามักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วแอดได้2ตัวเดียวก็มาอยู่ที่2อยู่เนาะค่ะ งวดสิมานี่ก็อาจจะหลุดได้นะคะ เขาได้หลุดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นะคะ ค่ะไปเบิ่งวิธีทำของสูตรนี้นะคะซึ่งแอดบ่ได้เอาไว้แผ่นเดียวกันเพราะว่า ย่านเมจิกมันซึมใส่เนาะค่ะ ค่ะ8 6 3 2 1เนาะค่ะ นะคะ8 6 3 2 1หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน8บวกกัน1ครั้งได้8 8บวก3ได้11 11ก็คือ1 1บวก1คงที่ได้เลข2งวดนี้ได้เลข2อีกพี่น้อง แอดมักคักงวดนี้เลข2เนาะค่ะ สิเดินให้ต่อบ่ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แอดจะเอามาลงพร้อมกันหลายสูตรนะคะแอดก็เลยจะไปเร็วจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ วันที่2วันที่เอาตะคุมคือพ่อดอกค่ะพี่น้องคือพ่อก็ได้เขียนคือว่าพ่อก็ขามไปยังสั่นล่ะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาแล้วเนาะค่ะเดินมาเง่าๆอยู่ค่ะ ไปที่ สูตร ที่2ของคลิปนี้นะคะ เด่นบนล่างรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เด่นแอดเฮ็ดไว้แล้วตั้งแต่มือผลแต่มือแจ้งผลเนาะค่ะแต่มือแจ้งผลก็หลงเฮ็ดเลยเนาะค่ะหลงเฮ็ดสูตรเลย พี่น้องนะคะแทนใบเต็มนี่เดินยาวๆเด้ค่ะ แทนใบเต็ม มื้อนี้แอดให้แล้วได้564นะคะได้564แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องสูตรที่2ของมื้อนี้นะคะ สูตรที่2จะไปต่อได้ซ้ำใดพี่น้องนะคะ สูตรที่2ของวันนี้ นะคะ แคปเอาหรอแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แคปแล้ว564ต้องมีให้เห็น นะคะ564จะต้องมีให้เห็น ตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างสูตรที่3เนาะค่ะ นะคะสูตรนี้ งวดที่แล้วให้0กับ2ผลออกที่8 6 3 2 1เนาะค่ะเข้าที่เลข2นะคะ เข้าที่เลข2ค่ะ ไปเบิง ไปตามกันต่อเนาะค่ะ งวดนี้ของเฮาก็ชนหลายสูตรคือกันพี่น้องเนาะค่ะ8 6 3 2 1เนาะค่ะ8 6 3 2 1หลัก10บนบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งได้เท่าไหร่ บวก4บวก2เนาะค่ะพี่น้องนะคะ6บวกกัน1ครั้งได้6ยกมา1บวกกัน2ครั้งได้2 2บวก6ได้8 8บวก4ได้12 2บวก2ได้4นะคะ ได้2กับ4 2กับ4นี่ต้องมีให้เห็นแท้ๆล่ะค่ะพี่น้องถ้าสูตรแอดบ่หลุดเนาะค่ะ ถ้าสูตรบ่หลุด ต้องมีให้เห็นนะคะ2กับ4ต้องมีให้เห็นพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ เด่นบนล่างรัฐบาลไทยค่ะ แคปเอาพี่น้องค่ะ2168เด่นบนล่างรัฐบาลไทยแคปเอาเด้อค่ะ ได้2กับ4ไปกันต่อค่ะพี่น้อง4กะหลายหลายเด้ค่ะพี่น้อง เด่น บนล่างรัฐบาลไทยนะคะ ไปที่สูตรนี่นะคะ สูตรนี่แอดเฮ็ดจังสี่เดินมาเงาๆมาหลุดงวดที่แล้วเนาะค่ะ8 6 3 2 1เพิ่งจะหลุดงวดเดียวพี่น้องแอดขอไปต่อในเด้อค่ะ เลขเด่นตัวเดียวมันมาให้ก็ถือว่าแจ่มแล้วเนาะค่ะ ถือว่าแจ่มคัก ไปเบิ่งวิธีทำมีสูตรอยู่ข้างหลังบ่น้อ มีอยู่ค่ะ ได้เท่าใดเท่านั้นเลยบ่มีบวกค่าคงที่เนาะ09786321เนาะค่ะ 097863 หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน2ครั้งหลักสิบบน2ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งหลักสิบล่าง1ครั้งเนาะค่ะ ได้เท่าไหร่ไม่มีค่าคงที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ0บวกกัน1ครั้งได้0 0บวก9ได้9 9ยกไปหาเลข7 7บวกกัน2ครั้ง7 2 14 4บวก9ได้13ยก3มา6บวกกัน2ครั้ง6 2 12 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10คือ0นะคะสูตรนี้ได้เลข0เม็ดเดียว9 13 14 15 6 7 8 9 10ได้0ค่ะพี่น้อง นะคะ แคปเอาเด้อค่ะได้0ที่สูตรนี้นะคะ แอดอยู่เตียงลางค่ะพี่น้องเถียงหน้าหน่อยนะคะ แคปเอาเด้อค่ะเลข0สูตรนี้ สิเดินต่อบ่นะคะ ที่นี่นะคะพี่น้องค่ะ ที่นี่แอดลงจากสูตร เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เนาะค่ะ สูตรได้เดินสูตรได้หลุดเนาะค่ะ งวดนี้ นะคะงวดนี้ก็ชนกันมาหลายสูตรคือกันพี่น้อง เดี๋ยวสูตรมันบ่ทอกันพี่น้องค่ะ สูตรมันบ่ทอกัน เดี๋ยวแอดจะให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ จะให้พี่น้องแคปเอา แคปเอาเด่นบนล่างรัฐบาลไทย เลขเด่นตัวเดียวสูตรที่ได้2หลุดไปแล้วงวดหนึ่ง สูตรที่ได้0ก็หลุดไปแล้วงวดหนึ่งเนาะค่ะเอา แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้ คำว่าแท่นใบเต็มนี่คือเดินยาวมากเด้อค่ะแอดอยากให้พี่น้องยืดสูตรนี้ นะคะ สูตรนี้แคปเอาที่ละใบก็ได้ค่ะพี่น้องในเมื่อมันแคปยากเนาะเอาแคปเอาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็สูตรนี้ นะคะ สูตรนี้เพิ่งหลุดไปงวดหนึ่งเนาะค่ะ สูตรเลขเด่นตัวเดียวรัฐบาลไทย งวดนี้ได้2 2ชนกันหลายหลายพี่น้องในเหล่มเนาะค่ะ ชนกันเยอะมาก สูตรนี้ก็ได้มาที่เลข2อีก แคปเอาเด้อค่ะ แอดมักคักเลยงวดนี้นะคะเลข2ก็ได้2บ่ค่อยเดินต่อบ่พี่น้องหรือจังใด เดินต่ออยู่ได้0 4 4 3 2ก็ยังมา2 2 1อยู่ค่ะ ที่แน่ๆเซียนสารคามจับงามมาก สิเดินต่อให้เล่างวดที่6บอเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แคปเอา โดยเฉพาะเลขเด่นตัวเดียว2สูตรนี้นะคะ มันสิมานำกันได้บ่นี่พี่น้องว่า เอาแคปเอาเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ